นุนุนุเอ้ยจะมีข้าวเหนียวจะจิ้มบ่
บ่
เอาเดี๋ยวถามมันให้
บ่มีดอก
โอ้แซ่บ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 พี่น้องนัวขนาด
พี่มีข้าวเหนียวไหมพี่ป๋าเขาอยากได้ข้าวเหนียว
อุ้ยอย่าบอกไปเที่ยวมา
ลุงพันถามเบิ้งไงถามมันเบิ้งหน่อย
จะมียกนี่ป๋า
ขอบคุณอะไรครับ
กินซาบูถามมาข้าวเหนียวย่าย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดูเพื่อนมาดูเพื่อนหน่อยเพื่อนใส่ใหญ่แล้วเนี่ย
อิ่มแล้วนะครับทุกคน
อืมสวัสดีเพื่อนมามา
ท่านประธานใหญ่นี่เนี่ย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
จะแสบเนาะ
ไปเห็นคนจีนเขากินอย่างเยอะ
อ่าดูลุงดูลุงกินดูลุงกิน
เออลูกลูกเออ
อะไรนะบอก
ควันเขาเลยไหม
ม่วนเขาเลย
เออ
โอ้มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่น้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มราดเลยน้ำจิ้มราดเลย
เป่าส่วนอุ้ยเสียบเสียบเสียบพี่น้อง
น้ำจิ้มราดได้ไหม
โอ้ยหอม โอ้ยหอม
แจ่วที่เสร็จนะ
กินได้หลายเด้อ
มาเลยโอ้ในการสุดยอดเลยคุณลุง
กินได้เลยเลย
อ่าโอ้ขอบคุณนะครับผม
โอ้ปานทำมาเยอะ
เอา
อ้าวกินอย่างนั้นไม่มีรสชาติเด้มัน
เอา
แมน
ต้องใส่น้ำจิ้มซุปต้องด้วย
เอา
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
รีวิวหน่อย
อือหือ
ก็
ไม่อยากจะเชื่อหน่อย
ต่อไปก็คงคงตรงนัดวันกันใหม่เนาะ
ทำไม
ครั้งต่อไปนะ
จะมาให้เร็วกว่านี้
ปานนั้น ปานนั้นโทรมาบอกเขาโอ้ยกินสิอิ่มหน่อยได้มันวะ
ครั้งต่อไปจะมาให้เร็วกว่านี้บ่
โอ้ย
ช้าทุกมือ
โอ้หอมไปเดียว
ปลาแซลมอนกินแล้วอิ่มนะปลาแซลมอนกินแล้วอิ่ม
เอาสามสิบกีบด้วยนะ
อืม
บดซะก่อนแนะบ่ต้องฟ้าวมันนั่นดอก
ลาวเอาลาวเอาเว้ย
อืมบดละเอียดซะก่อนนะกิน
มอน
โอ้ยภาษาได้ดอก
โอ้ปลาแซลมอน
อืม
แบบอยู่แล้ว
สามสิบกีบไปเพิ่นน้ำเนี่ย
โอ้สามสิบกีบบอกโอ้ลืมนี่
ลืมลืมลืม
เออใส่กินเลยกินเลยมันเหนียวเด้ประมาณนั้นค่อยกินเด้
ก็ ตามจริงๆมันต้องคือทอดอันแก้วคมมันนะ
ผลยางคำบ่
อืม
วันไหนดีเราเราทำมาวันไหนก็ดีเรา
ครับ เอาแน่แล้ววันเรา
อ่า
รวยกลับกกอกแล้ว
เอากลับกลับมาทีแล้วกลับกลับกลับมาเออมันธรรมดาเงียบ
น้ำโคกกันที่ลงผสมกัน
ฮะ
นะ
<laughs> น้ำโคกนะ
อยู่ตรงนั้นมันมีแต่เนื้อ เนื้อย่าง
วันหลังเรามากันงี้ดีกว่า
ครับผม
ส่วนอื่นไม่มีนะครับมีแต่เนื้อย่างตรงนั้น
นะเรามากินดีกว่าเต็มไหม
ที่ไหน
อืม
ตรงนี้ที่วานอนไง
เป่าปากเหรอ
ปากต่อปาก
อ๋อปาก
ก็
แล้วอื่นก็มี
เนื้อกับหมู
อันนี้มีหมด แต่มันพิเศษคือมีเนื้อ
เออ
คนยังคำอืม
ผสม ไอจุกไอติมมีหมดเหมือนกันแหละแต่เป็นน้ำพัดลม
เราก็แยกหม้อสิเธอพรุ่งนี้เธอก็กินนู่นไป
แล้วก็เป็นจุ่มดาดนะเป็นจุ่มดาดใส่เนยอะ
เออ เธอก็กินนู่นไปตอนนี้เขากินเนื้อ เธอก็กินนู่นไป
มันจะมีหม้ออยู่หม้อตรงกลาง
หม้อกลางใช่ไหม
หม้อตรงแก๊สกับหม้อต้มนี่แหละก็น้ำเหมือนกันกับน้ำชมพูกันเนี่ย
เธอก็กินฝั่งนู้นไปอืม
โอ้ย
อยู่ย่าอาทิกินชาบูครั้งแรกไหม
หันหัน
หักเลยนะว่าตามจริง
เกี๊ยวเกียวเลย
ครั้งแรกเหรอเนี่ย
แซ่บบ่ย่า
ย่า ครั้งแรกเหรอ โอ
แซ่บบ่
้
อยากมากินอีกบ่อยากมาอีกอยู่บ่อยากมาอีกบ่
เพื่อนเพื่อนวันหน้าเรานัดกันเนาะ
โอ้
เนาะเออวันหน้าเอามาน้ำเดียว
ใบยางเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปยางไปรับรับ
บ่ได้เลี้ยงบ่ว่าน่ะลุงพันเลี้ยงอยู่บ่เอ้าเขาก็ว่ามาน้ำเดียวก็ว่าคือสิให้เพิ่นเลี้ยง
เออ มาสองคนนะ
มาสองคนบัดสิให้ผู้ใดผู้ผู้เลี้ยง
บอก ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเป็นผู้ส่วนเจ้าแล้วต้องเป็นคนเลี้ยง
โอ้ยแซ่บลงเลย
สูบน้ำออก
โอ้กินไปแต่แสบนะท่านเอามียกลงไปอีกเออ
โอ้ อืม
นี่
อ๋อรีบต้มนี่
อืม
เป็นมาลวกเลยเป็นมาลวกเลย
ยกเกี๊ยวต้มสักก้อนไหม
มันสุกแล้วบ่ฮะ
สุกแล้วเขาก็ต้มอีกก็ลวกอีกเส้นนึง
มันจังนุ่มเออ
นี่จุ่มใส่นี่ก่อน
เอาเอาน้ำห้อนมาจ้ะ
เออมอนลวก
เห็นคือก๋วยเตี๋ยวนี่
ได้กันได้กัน เออพอให้มันลวกๆอย่างหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้โหพี่น้องเลยกินสูตรพิสดาร
กินก๋วยเตี๋ยวก็บ่บอก
โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะ
มันสุกแล้วมันสุกแล้ว
แต่เขานี้ไม่มาเลย
ผู้ใหญ่กันไปกิน
ใครฮะ
ผู้ใหญ่นี่
ไปกับไอ้ครูนั่นแหละครับ ไปกับคุณครูครับ ให้หน้ากันไปกินซอยจุกันครับ
ไปกับใคร
ครูอะไรครับ
อ๋อผู้สี
อ่า
นี่หยังอะ
อ๋อของหวานนี่ไง
ซิมนะ
ตัวเหลืองอ่ะ ตัวเหลืองปะ
ถั่วลิสงถั่วลิสง
โอ้ยในเมิดเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว ลุงพังตักมาประมาณหนึ่งโลเมื่อกี้คนเดียว
ลุงพันธุ์หวดมือไปพร้อมเอาอีกวะ
เดี๋ยวบอกกันนะตั้งหน้าก่อน
ผมกินเนื้อกินปลาแซลมอนซอย
นี่ครับ เราก็อิ่มแล้วเนาะรอลุงพันธ์นะครับผม
อ่าตัวแล้วกินได้บ่ได้เนาะความเป็นจริงอะไรเนาะกินนิดเดียว
แม่น
อะไรนะ
มันแต่ยามตอน
ความจริงเรากินนิดเดียวเลย
มันแต่ช่วงแรกซื่อๆดอก
แม่น
เครื่องมันฮ้อนได้แรกๆลุงพันธ์ฟังเพื่อน
อืมว่าไงเพื่อน โอ้ยแอบให้กำลังใจเราอยู่ลึก
จวงจวงโชว์จวงโชว์ยกสดยกสดเออหนังจีนอะ
ใส่ซ้อนใส่ซ้อน ใส่ซ้อนใส่ซ้อน
ๆ ครับผม
หน่อยเดี๋ยวว่าได้จีนออกแล้วจะสด
โอ้ยคนยุคนญี่ปุ่นเขาสดเด้
ยกจอกมา
เอาเอา
หาตอนอยู่หาตอนอยู่
โอ้ย
เยี่ยวอยู่นะเอา
ปิดเพลงมาเนี่ยนกเสียงออกวะ
บ่จัก
ฮะ
บ่จักคือกัน
ลองอาบเบิ้งบ่
เป็นไงลุงพันธุ์เอาขอในโพรู้จักบัตร
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปพอดีแจ๋ว
ดีครับ ขอบคุณครับ
อ่ะกินต่อครับผม.